าสบายดีเนาะกลับสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องปงปลายสุภูสุขเนาะสบายพี่น้องทั้งฟังนาแล้วก็พี่น้องทั้งฟังไทยเนาะมือน,นี้มากรอบน้องปูหน้านาะพี่น้องเนาะกาสีมาเกือกบตัวนี้เป็นวิธีชีวิตอ่าการทำมาหากินเนาะแต่ว่าการประกอบมาสี่ของคนเน่านะพี่น้องเนะาะนี่ม <c oughs> าผ้าพี่น้องมาเบิ่งการเดี่ยงกบอยู่อยู่ทั้งฟังนาเขาเนาะกาสีคล้ายๆกันกับพี่น้องทั้งฟังไทยแต่ว่าทึนเท่ากับซีนี้หน่อยเขา,าเห็ดแบบ งบประมาณน้อยนึ <irgendw el inv és> ่งนะพี่น้องเนาะเลี้ยงพราะหลกลุ่มอยู่กลุ่มกินนะตัวนี้ทั้งขางนั้งนี่สิเป็นน้องกบเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ข้าก็ะสือกระสือแพร่ลำมากนะก็ะสือแพร่ตะนางเขียวตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะมายิบยิบยิบต่อสักกันเนาะแพร่ลำยิบยิบเบงเนาะพี่น้องตัวนี้แพร่แพร่ลำข้าวกรสือกับอยู่ทั้งฟังน้าวกับประมาณประมาณเจ็ดแสนปลายแปดแสนเนาะพี่น้องเนาะตัวแพร่เขียวตั้งแพร่เขียวตัวนี้ก็ประมาณแสนปลาย เนาะร่วมๆของกันเนี่ยมอล่านน้อพี่น้องเนาะประมาณหนึ่งด่านกีบแล้วเฉพาะแต่ขอกแต่ว่าแพ้เขาก็ยังเหลืออยู่เนาะพี่น้อนะงเนาะส่วนหนึ่งนนกันดิเสน้เกืออีกน้องหนึ่งกำลังเห็ดเห็ดบพรทันแด่วเนาะมูลค่าทั้งหมดกับประมาณด่านหนึ่งทั้งน้องตัวนั้นเนาะสำหรับแพ่เนานะในีสำหรับลูกกบเนาะพี่น้องเขาก็ซื้อตัวหนึ่งตัวหนึ่งแปดร้อยกีบเนาะอยู่ทั้งทางด้านขายตัวหนึ่งแปดร้อยกีบก็สิตัวน้อยๆเนาะะตัวน้อยๆเนาะแต่ตัวลงแปดร้อยกีบเขาซื้อซื้อได้หนี่ก็ ประมาณประมาณสามร้อยสี่ร้อยนะประมาณสี่ร้อยเนาะหนึ100่งอยโตก็ถืออยู่แปดสิบันกีบเนาะพี่น้องถือแปดหมื่นกีบเนาะหนึลโตมาสื่ออยู่สี่ร้อยแปดสี่สามสงถือสามแสนปลายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับดูครบ 400, ร 3, 000, 3, 000, สี่อยโตถืออยู่สามแสนสามแสนสี่หมื่นกีบเนาะพี่น้องแต่ลจากกั้เนะเขาก็มาซสื่อหัวอาหารอีกหัวอาหารกร็เขาใส่หัวอาหารปลาลูกเนาะเดพีพี่น้องพี่น้องเบิรงก่อนเนาะ ใส่หัวอาหารปลาลูกเนาะหัวอาหารปลาลูกกะกะซีมีมีลายเบอร์เบอร์หน่อยเบอร์ใหญ่ราคากประมาณสองเซนสองเซนปลายน้องๆเนาะบันดีเฮาสิพาพีพาน้องมาเบิ่งเนาะในการเฮ็ดข้อกบต้องกสิขุดก่อนเนาะตัวนี้เป็นช่วงฤดูผลขุดลงไปประมาณประมาณครึ่งเมตรประมาณห้าสิบเซนเนาะเฮ็ดเป็นบ่อแล้วก็เฮาปูแพร่อมแล้วก็กางออกทั้งนอกอีกมีมีพักตบมีจอกมีอันนั้นใส่นพี่น้องเพื่อให้กบให้กบเพิ่นในส่นเนาะ ในกบพันในส่วนสำหรับกบห้องนี่เลี้ยงกำลังในช่องอาทิตย์กิดตัวใหญ่เติบเลยน้องพี่น้องเนาะเลี้ยงชองอาทิตย์ประมาณสิบปลายวันเนาะประมาณสองสัปดาห์เนาะสิบปลายวันกบห้องก็ใหญ่เนี่ยนี่มีมีกบธรรมชาติที่เอาเอามาเอามาใส่น้ำน้องพี่น้องเนาะแต่ว่ากบธรรมชาติพันกาสิบใบไงทอกบพันที่เอาเ้าซื้อมาเลี้ยงเนาะสองสองอาทิตย์สองสัปดาห์เนาะพันกาที่ว่าใหญ่ใหญ่ไว้สมควรสำหรับข้ออาหารหกเกลือกกำลัง ม่ดประมาณครึ่งครึ่งกระสอบเนาะพี่น้องเนาะม่ดประมาณครึ่งกระสอบแต่ว่ากบเขาก็โตใหญ่เลยเนาะไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะตัวนี้งบประมาณประมาณรวมทั้งมัดทั้งดูกบทั้งดูกบทั้งแพ้เนาะทั้งแพ้แพ้ลำนาะก็แพ้เขียวที่เข้ามากั่งตัวเห็ดขอบวันนี้ก็มูลค่าประมาณหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งล้านสองแสนปลายเนาะพี่น้องเนาะประมาณหนึ่งล้านสองแสนแล้วก็บัวค่าอาหารเขาอีกประมาณ อ่าประมาณ1ล้าน1ล้าน5 0 0 0เนาะประมาณ1ล้าน5 0 0 0พี่น้องเนาะแต่ว่างบสําเนกเฮาเลี้ยงพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงพอได้อยู่ได้กินเพราะว่าเศรษฐกิจคือคมื้อนี้เครื่องของกแพงหลายเฮาก็ต้องเลี้ยงพอได้อยู่ได้กินเนาะตอนนั้นก็นยังมีแผนมีแผนเสอ,อ,อีกอีกบอ่อนึงเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เฮาเียทดองงคือว่า,ากะไหลฝนอยู่กบกใหญ่กบใหญ่ไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าฝนตกลงมามันก็สิมีน้ํนานทายเทได้ดีเนาะเพราะว่าเฮา นามพันดดน้อกมากกระเอกมากตั้งขางเนาะเ้าคือสิเป็งไปเบิ่งตอนเขาเกลือน้ำกันน้อพี่น้องเนาะนี่น้องผกุนาบ้านเขาไปได้บ้านข้าบ้านเขาเท่าไดน้อยเนาะบ้านให้เพิ่นกินเท่าไดน้อยกบน้องเขายังยังหยาดค้นอยู่เพราะว่าเอาเบี่ยงเพิ่นบ่ทันถึงเนาะในประมาณในประมาณสองอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าโตเพิ่นกระสีใหญ่เติบอยู่เด็กเิ่นเติบมองมัดกินเลยเนาะสองอาทิตย์สองอาทิตย์แต่โตใหญ่สนิเนาะพี่น้องเนาะข้อก่อนน้องผกุนาเนาะจัง่อยเพิ่นเจ้าขึ้นมาเนาะ Ừ thì xô mày cái lên à ừ ừ ở nội học mại vua làm chó con nhắn tôi nghe tựa với nó phụ nữ đi ăn cả phố này phố để bưng nó phải nóng có đẹp hơn có lấy xong để nó hàn hoa nó để hình ảnh nó tôi nghe tựa với nó ngươi nó không xịt bàn này phải nói những con แล้วกษตรปเกลือปลายมีปลายอีกเทานั้นพี่น้องเนาะตัวนี้กบอายุสิบปลายวันเนาะสองสัปดาห์หรือว่าสองอาทิตย์เนาะเป็นอาหารน้องมาเนาะเป็นกษติหยาดคนเน่พี่น้องเขาสิตั้งกล่องใบเนาะเขาไปตั้งกล่องใบเกษตรบาลเป็นนังให้พี่น้องมากินเนาะเกษตรบาลเกลืออาหารเป็นน้องพี่น้องเนาะก็อยู่ไก่เป็นเป็นสิัญญาณเนาะบ้านมะขางกล่อง 两年吧？嗯嗯嗯嗯 สิบเปอร์นต์ขุนาะพี่น้องนะเนาะเพันยังหยาดคนอยู่เนาะไม่ได้ข้ามากเพรานะกระหยาดเนาะเป็นยังหยาดคนอยู่พี่น้องเลย นี่บัตรพี่น้างเป็นยาขนขนเนาะนีงไปแน่แนแดงในจอกบัตเกิดเนาะนี้จะกบบับพี่นเนะเท่านันนะเป็นยานข้นเนาะตัวใหญ่เลยก,กบธรรมศาสตานี้นดอยมากิน อยู่ในอันนั้นเนาะดีอยู่ในจอพี่น้องเออหย่านคนเน,ะนาะคือว่าถ่าเราุ่นมาได้ยังหยานคนอยู่ตัวบวกใหญ่เนาะใหญ่เลยพี่น้องเออสิปลายวันอันนั้นเนาะสิปายวันนั่งก็ใหญ่วันนี้มะเขือปลาพี่น้นองน้องกู้น่ามะเขือถ่าได้ทั้งนี่เนาะปลากระเดียงน้อยเติบอยู่เนาะมาเดินน้องกู้น่ามัเนี่ ปากพุทญไงนอะเดียงในประมาณประมาณหนึ่งเดือนเน,นนะเน,นคือสิได้อยู่หนึ่งเดือนมานอกไปรไ,ได้บ่อนเลย

要干。<Okay. S 2> okay. เจาะไปแล้วพี่น้องเนาะครบปัญญาเนาะให้พี่น้องเบิ่งเวลาเฮานี้ปกติเห็นมาหลายเนาะแต่เวลาเวลาเฮายางมาปกติพบตรงนั้นพี่น้องเป็นแบบพี่น้องถ่ายสื่อแสงแดดเน่เนาะตรงไหนม่แล้วเนี่ยเี่น้องน้ำเท่เนาะไม่ติดตัวใหญ่างงีเนาะ น้องนามมาแบบนี้เลยน้องไปดีไปได้อย่านคนนนาอพีิน้องหย่านคนอยู่เดี๋ยวมันเป็นหัวอยู่ปุ๊ดิอยู่น้ำน้ำจอกน้ไปดีอยู่น้ำจอกพี่น้องเด็กเห็นมั้ินหัวหาร สองสัปดาห์สองอาทิตย์เป็นหนอ,องใหญ่เป็นนี้เนาะขอขนาดก็ประมาณประมาณ4เมตรคุ้นซเมตรนี่นอ้นองเนาะลาคงขอ ဖယဖယဖယယဖယဖယသိကន့က်တင်ံ เดิมสิ้นก็พอเนาะพี่น้องเนาะมาหาผลเดือดอย่างเนี oh, ้ยจะมีแต่ยานตัวน้องหนักโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเห็นเนาะโอ้เป็นตะมอนเนาะพี่น้องเนาะตัวใหญ่อยู่